สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็จะมาลงแนวทางสูตรวิ่งล่างตัวเดียวแม่นๆนะครับ ก็เป็นสูตรใหม่นะครับผมที่เพิ่งลงในงวดนี้เป็นงวดแรกก็เป็นข้อมูลเก่าที่ผมทำสถิติไว้นะครับ มันก็มีอยู่3สูตรนี้ที่เหลือรอดมาได้นะครับก็เลยอยากจะมาแบ่งปันเอาไว้ให้ท่านผู้ชมเอาไว้ดูกันนะครับ ก่อนจะไปดูแนวทางสูตรนี้ก็ดูคำเตือนกันนิดนึงนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับสนับสนุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับ สูตรคำนวณก็มีทั้งเข้าและไม่เข้าปะปนกันไปนะครับผมมันไม่มีใครรู้ล่วงหน้าว่าตัวเลขจะออกตัวไหนนะครับ คือใครชอบเลขไหนก็เลือกเอานะครับ มาดูวิธีการคำนวณทั้ง3สูตรกันเลยนะครับ สูตรที่1นะครับใช้หลักแสน บวกหลักร้อยบน3ครั้งนะครับบวกหน่วยบนบวกหลักหน่วยล่าง2ครั้งบวกหลักหน่วยท้ายครั้งที่1บวก1คงที่นะครับได้ตัวเด่นตัวเดียวนะครับ สูตรที่2ใช้หน่วยหน้าครั้งที่2บวกกัน2ครั้งนะครับบวกร้อยท้ายครั้งที่2 4ครั้ง แล้วก็บวก10ท้ายครั้งที่2 2ครั้งบวกหน่วยท้ายครั้งที่2บวก5คงที่ได้เลขเด่นเลขเดียวนะครับ สูตรที่3ใช้หลักแสนบวก10บน2ครั้งนะครับบวกร้อยหน้าครั้งที่2 2ครั้งบวกร้อยท้ายครั้งที่1 2ครั้งนะครับบวกร้อยท้ายครั้งที่2บวก10ท้ายครั้งที่2นะครับบวกหน่วยท้ายครั้งที่2 2ครั้งแล้วก็บวก6คงที่ได้เลขเด่นเลขเดียวมาดูสถิติงวดแรกนะครับ สูตรที่1สูตรที่2สูตรที่3งวดแรกนะครับ ได้เลข1เหมือนกัน ทั้ง3สูตรนะครับ แล้วก็ผลรางวัลนะครับออก16เลข1เข้าที่10บนนะครับ งวดนี้ได้แค่เลข1ตัวเดียวนะครับ งวดถัดมานะครับทั้ง3สูตรได้เลข2เหมือนกันอีกนะครับ ผลรางวัลออก62นะครับเลข2เข้าในตำแหน่งหลักหน่วยล่างนะครับงวดนี้เข้าหลักหน่วยล่าง ได้ตัวเดียวกันอีกนะครับ งวดถัดมานะครับ ทั้ง3สูตรก็ได้เลขเดียวกันอีกนะครับคือได้เลข1ผลรางวัลงวดนี้มันออกเบิ้ลนะครับ11นะครับ ก็จะมีแค่ตัวเดียวเนาะถ้ามันออกเบิ้ล งวดถัดมานะครับสูตรที่1ได้เลข7สูตรที่2ได้เลข6สูตรที่3ได้เลข6ถ้าออกแบบนี้ เราก็จะมีตัวที่จับคู่กันนะครับคือ76หรือ67นะครับผลรางวัลออก67นะครับงวดนี้ ก็เข้าทั้ง3สูตร งวดถัดมานะครับสูตรที่1เลข9สูตรที่2เลข1สูตรที่3เลข9เราก็จะได้ตัวเลขแค่2ตัวนะครับคือ9กับ1หรือจะเป็น1กับ9นะครับก็กลับไปกลับมานะผลรางวัลออก91นะครับ งวดนี้ทั้ง3สูตรก็เข้าครบหมดเลยนะครับทั้งหลัก10หลักหน่วย งวดถัดมานะครับทั้ง3สูตร คำนวณได้เลขเดียวกันคือได้เลข4ทั้ง3สูตรผลรางวัลออก46นะครับงวดนี้เลข4มาในตำแหน่งหลัก10ล่างนะครับ ขาดแค่เลข6เลขเดียว งวดถัดมานะครับทั้ง3สูตรคำนวณได้เลขเดียวกันอีกนะครับคือได้เลข6ผลรางวัลออกเบิ้ล66นะครับดังนั้นงวดนี้ก็จะมีแค่ตัวเดียวนะครับ พอหลัก10หลักหน่วยคือตัวเดียวกันนะครับ งวดถัดมาทั้ง3สูตรก็คำนวณได้เลขเดียวกันอีกนะครับคือได้เลข4เหมือนกันทั้ง3สูตรและผลรางวัลออกเบิ้ล44งวดนี้ก็จะได้ตัวเลขตัวเดียวเหมือนกันนะครับ มาดูงวดถัดมานะครับสูตรคำนวณได้เลข6ในสูตรที่1สูตรที่2ได้เลข3สูตรที่3ได้เลข6งวดนี้เราก็จะได้ตัวเลข2ตัวนะครับคือ6กับ3ผลรางวัลออก63นะครับ ก็เข้าทั้ง3สูตรนะครับ มาถึงงวดล่าสุดที่เพิ่งผ่านไปนะครับสูตรแรกนะครับได้เลข1สูตรที่2ได้เลข4สูตรที่3ได้เลข4ก็จะมีตัวเลขแค่1กับ4เท่านั้นนะครับผลรางวัลออก14งวดนี้ก็ถูกทั้ง3สูตรนะครับ สถิติย้อนหลังทำให้ดูนะครับมันก็เข้าดีหมดนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10งวดพอดีนะครับ มาดูแนวทางในงวดวันที่1ธันวาคมนะว่าวิ่งล่างสูตรใหม่นะครับทั้ง3สูตรจะคำนวณได้เลขอะไรนะครับ สูตรที่1นะครับใช้ หลักแสน เลข5บวกหลักร้อยบน3ครั้งนะครับ3 3 9 27บวกหลักหน่วยบนเลข0บวกหลักหน่วยล่าง2ครั้งนะครับ4บวก4ได้8บวกหลักหน่วยท้ายครั้งที่1เลข8นะครับตัวสุดท้ายบวก1บวก1คงที่5บวก27นะครับ32 32บวก8 40 40บวก8 48 48บวก1 49นะครับ สูตรที่1ได้49ได้เลข9ได้เลข9เป็นเลขเด่น ในสูตรที่1ในวันที่1ธันวาคมไม่รู้มันจะมาหรือเปล่านะครับ ก็ต้องรอดูนะครับมาดูสูตรที่2ก่อนนะครับ สูตรที่2ใช้หลักหน่วยหน้าครั้งที่2นะครับบวกกัน2ครั้ง6บวก6ได้12แล้วบวกหลักร้อยท้ายครั้งที่2นะครับ4ครั้งนะครับ4 9 36บวก10ท้ายครั้งที่2ใน2ครั้งนะครับ6 6 12แล้วบวกหน่วยท้ายครั้งที่2เลข1ตำแหน่งสุดท้ายบวก5นะครับ มารวมว่าจะได้แต้มเท่าไหร่นะครับ 12 นะครับบวก 36 นะครับก็เป็น 48 นะครับ 48 49 50 50 60 61 นะครับ 61 บวก 5 เป็น 66 ได้เลข 6 เป็นเลขเด่นในสูตรที่ 2 นะครับ ทั้ง 3 สูตรตัวเลขก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับ สูตรนี้ได้ เลข 6 นะครับ มาดูสูตรที่ 3 นะครับ สูตรที่ 3 ก็จะใช้หลักแสนนะครับเลข 5 บวกหลัก 10 บน 2 ครั้ง 9 9 18 บวกหลักร้อยหน้าครั้งที่ 2 2 ครั้งนะครับ3บวก3ได้ 6 บวกร้อยหน้าบวกร้อยท้ายนะครับร้อยท้ายครั้งที่ 1 2 ครั้ง 7 7 14 แล้วบวกร้อยท้ายครั้งที่ 2 นะครับเลข 9 บวก 10 ท้ายครั้งที่ 2 เลข 6 บวกหลักหน่วยท้ายครั้งที่ 2 2 ครั้งนะครับ1บวก1ได้ 2 ตำแหน่งสุดท้ายจะบวก 6 บวก 6 คงที่นะครับ5บวก18นะครับได้23 23บวก6ได้29 29บวก4 33 33ก็เป็น43นะครับ43มาบวก อีก9เป็น52 52บวก6 58 58 59 60 60 66นะครับ ได้66ได้ตัวเดียวกันกับสูตร ที่2เลยนะครับได้66ได้เลข6นะครับดังนั้น สูตรวิ่งล่างทั้ง3สูตรนะครับสูตรแรกได้เลข9สูตรที่2ได้เลข6สูตรที่3ได้เลข6ไม่รู้ว่าตัวไหนจะมานะครับในงวดวันที่1ธันวาคมนี้นะครับท่านผู้ชมลองนำไป พิจารณาดูถ้าชอบก็นำไปเป็นแนวทางถ้าไม่ชอบก็ผ่านไปก่อนนะครับ สูตรมันก็อาจจะมีเข้ามีหลุดนะมันไม่แน่นอนเสมอไปนะครับสูตรนี้ก็เป็นข้อมูลเก่า ที่ผมทำไว้นะครับวิ่งล่างนะครับวิ่งล่าง1ตัวเนี่ยผมทำสถิติไว้ทั้ง2หน้านี่คือจดไว้ทั้ง2หน้า มาดูผลที่ออก <laughs> งวดที่ผ่านมา14นะครับ14นี่มีสูตรที่1ที่ได้เลข1เนี่ยนะครับงวดนี้ก็คือได้เลข9นั่นเองนะครับ ส่วนสูตรอื่นก็ไม่มีนะครับก็มีสูตรนี้ที่ได้เลข4ก็เป็นสูตร ที่ได้เลข6ในสูตรที่2นอกนั้นก็หลุดหมดนะครับสูตรที่ผมเคยลงให้มันก็ไม่ตรงเลือกไม่ถูกนะครับ แล้วก็มาหน้านี้นะมี2หน้านะหน้านี้ก็ หน้านี้ อีกประมาณ10สูตรนะครับที่จดไว้นะครับ ผลปรากฏว่าก็หลุดไป 9 สูตรเข้าแค่สูตรเดียว มีสูตรที่มีเลข 4 อยู่แค่สูตรเดียวนะครับ ก็คือเลข 6 ในสูตรที่ 3 ที่ผมเพิ่งลงให้นะครับ ดังนั้น สูตรมันก็ไม่ใช่ว่ามันจะเข้าทุกงวดเสมอไปนะขนาดจดไว้เป็น 10-20 สูตรนะมันก็ยังเหลือแค่ 2-3 สูตรที่รอดมาได้นะครับ แต่ในงวดต่อไปนะครับทั้ง 3 สูตรนี้ก็ไม่รู้ว่ามันจะเข้าอีก หรือมันจะหลุด นะครับ ก็ไม่ทราบเหมือนกัน ผมก็นำข้อมูลที่มันยังเหลืออยู่มาลงให้ดูนะครับ เพื่อใครอยากจะได้เอาไว้ไปเป็นแนวทางนะครับ ถ้าไปเทียบดูกับสูตรวิ่งล่าง ที่เป็นหน่วยล่างชน 2 สูตร ซึ่งในงวดที่ผ่านมาเนี่ยมันชนที่เลข 3 เลข 4 นะครับ แล้วก็เลข 4 เข้าในหน่วยล่าง งวดนี้ ดูจากตัวเลขแล้วมันชน 7 นะครับ แต่วิ่งล่างตัวเดียวของเรานี่ไม่มี 7 ไม่มี 7 เลย วิ่งล่างตัวเดียวที่เหลือรอดเนี่ยไม่มีเลข 7 แม้แต่ตัวเดียวนะครับไม่รู้ว่าตัวไหนจะเข้าจะหลุดนะเนี่ยนะครับ แต่ในนี้ก็มี 6 มี 6 อยู่ 1 ตัวเนาะสูตรนี้ 6 7 8 ก็ไม่รู้สูตรมันจะเข้าต่อหรือมันจะหลุดตรงนี้ไม่มีใครตอบท่านผู้ชมได้นะครับ ต้องรอดูในวันที่1 ธันวาคมเราถึงจะรู้คำตอบนะครับนี่เราดูอยู่ งวดที่ผ่านมาผมก็ดูนะ3กับ4แต่ไปชอบ3นะครับ4ก็ไม่ได้ชอบก็ดันเป็นตัวที่ออกนะ6 4 4 6เนี่ยออกบ่อยนะครับ ช่วงตั้งแต่4 6มาเนี่ยนะครับก็มีแต่6นะ6มาบ่อยมากนะ1 6 6 2แล้วมา6 7 4 6 6 6แล้วก็4 4 4กับ6วนไปวนมา6 3แล้วก็มาออก1 4อีกแล้วงวดนี้ก็ไม่รู้จะเป็นตัวไหนจะมี4มี6อีกหรือเปล่าหรือมันจะเป็นเลขอื่น ตรงนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะสูตรวิ่งล่างตัวเดียวก็มีทั้ง9ทั้ง6 2ตัวนะครับ แต่งวดนี้ผมบอกท่านผู้ชมไว้เลยนะครับว่างวดนี้นะค่อนข้างจะมั่นใจนะครับค่อนข้างจะมั่นใจนะครับเพราะว่าสูตรที่ผมทำไว้นี่มีค่อนข้างเยอะนะครับดังนั้นก็ มีสูตรเด็ดๆอีกหลายสูตรนะครับที่ผมยังไม่ได้ลงให้นะครับ บางครั้งมันลงไม่ทันนะครับเพราะผมต้องไปทำแนวทาง ลาวพัฒนาอีกนะครับทั้งไทยทั้งลาวนะครับวุ่นวายอยู่คนเดียวนะครับ ดังนั้นงวดนี้ ท่านผู้ชมก็รอดูนะครับในช่องผมนี่แหละนะครับว่าจะฟันตัวไหนให้นะครับค่อนข้างมั่นใจนะใน เลขท้าย2ตัวล่างงวดนี้นะครับ จะเป็นเลขไหนก็รอดูไปเรื่อยๆนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวค่อยเจอกันในคลิปหน้าอีกทีนะครับสวัสดีครับ